เราคุยข้างล่างบนกันนะ ไม่ค่อยชินกันเท่าไหร่
ตัวพี่พา
ฮะ
ผมไปย่อยมีดด่วนเลย
ฮะ
อันนี้ติดต่อสตอรี่จะเล่นกับใคร
ยายมีดมึงก็ต้องหาเองนะมึงช่วยอะไรไม่ได้นะกูบอกให้นะ
ขอไทเทหน่อยได้ไหม
ไอเทไร มันแพงกูก็ต้องใช้
ซื้อหน่อยอันละแสนนะ
ไม่เอากูต้องใช้พี่โตเกียว
อันนี้เขาติดต่อเลย
กูยังไม่ตีไม่ติดเลย เคียวสวยเขานัดมาครับหรือว่า
อ๋อ
ครับครับ
KS ให้ประกาศตามใช่ไหมครับ
เขาน่าจะมาครับเขาโทรบอกให้ผมมาครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แต่นี่คือตกลงกันไว้แล้วใช่ไหมคะ
ตกลงกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเค
อ๋อเขาตกลงกันแล้วค่ะตกลงกันแล้วแต่ว่านัดกัน
ว่าส่วนของผมปะ
เล่นกันวันไหนกี่ใบครับ
นัดกันวันที่ 17ใช่ไหมครับ
กี่โมง
ใช่ครับ 35ใบ
ครับ10
17คือวันจันทร์
7 3
กี่ใบนะครับ อ่าใช่ใช่ครับใช่
35
เวลากี่โมงคะ
สักทุ่มครึ่งไหมครับพี่
มันต้องไฟล์ก่อนกี่โมงนะครับ
สองทุ่มครับ
อ๋อ2 ทุ่มได้ครับ ทุ่มครึ่งก็ได้ครับ
งั้นก็จะเป็นวันที่17ก็คือวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่17เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะเคียวสวยกับ
ครับ
Diamond Head 35ใบถูกไหมคะ
ครับ
โอเคถ้างั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวทำการประกาศให้ค่ะ
โอเคครับขอใช้
ค่ะ
โต๊ะคราฟชิปนะครับ
ว้า
โอเคได้ค่ะ
ว้าให้ตัวครับชิป ให้27คนเลยแหละ
เดี๋ยวทำประกาศให้
โอเคครับนั่นน่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีนะครับไม่มี
ครับครับโอเคครับ อ่ะก็วันที่17เราก็เตรียมตัวแล้วก็วันที่
เขาน่าจะใช้เซเลบด้วย
สิบ เออให้เขาใช้เถอะ18 19 20เดี๋ยวจะหาซ้อมนะซ้อมนะเดี๋ยวบอกเพื่อนด้วย
ซ้อมไหนพี่
โอ้โห รันด้วยรัน
ซ้อม 40เหรอ
ใช่ซ้อม 40
อาทิตย์นี้รันจัด
เออ
เออ
ทีนี้แหละลั่นจัด
โหลพี่เกตเอามีดพวกหนึ่งไปงัดบ้านดีกว่าปะ
ไปเด
มันบวกหนึ่งแล้วมันลด damage ปะ
โคตรกากอะไม่เคยกากที่อะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
ปากหลามไง
ปากหลามแล้วก็แต่ว่าติดพิษเหรอ
damage
ตอนเช้าแม่งตอนเช้าอย่างโกงตอนนี้อย่างกาก
เออ damage ปากหลามไง
ต้องบวกสองอ่ะต้องบวกสามอ่ะต้องเป็นพวกเป็นเสียจะแบบตีได้อ่ะ
พี่มา
ว่าไง
ขึ้นมีดแต่ damage 40อ่ะแต่พอจะไปตีปุ๊บเหลือปักหลามอ่ะ
<laughs> เออจริง
พี่ไอสถานะมันกี่วิลดทีหนึ่ง
3 วิลดหนึ่ง
3 วิลดหนึ่ง3 วิลดหนึ่ง
โอ้ไปก่อนไปก่อนเลยเฮีย ปั๊มเพลงยังทันอะ ทันอะ
เฮ้ยเขาส่งหลุมร้านมาให้ไอ้บ้านมาแล้ว ตี 2:10เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว